เคยไหม ที่รู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางสี่แยกชีวิต มองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ ถ้าเคย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ การหลงทางในวัย 20 กว่าๆเนี่ย แทบจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้ว ทุกการตัดสินใจมันดูใหญ่หลวงไปหมด ตั้งแต่จะเลือกอาชีพอะไรดี ไปเที่ยวรอบโลก หรืออยู่บ้านเฉยๆดี แต่รู้ไหมการหลงทางไม่ใช่จุดจบ มันคือสัญญาณของการเติบโต การเปลี่ยนแปลง เหมือนเดินหลงเข้าไปในป่าที่มีหมอกลงจัด มองไม่เห็นทางออก แต่ทุกโค้ง ทุกเลี้ยว มันกำลังนำคุณไปสู่ที่ไหนสักแห่ง ทุกช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน มันซ่อนโอกาสในการค้นพบอะไรใหม่ ๆ ไว้ ลองหายใจลึกๆ พร้อมกันไหม รู้สึกดีขึ้นไหม ที่รู้ว่าการหลงทางมันเปิดโอกาสให้เราสำรวจสิ่งที่สำคัญกับเราจริง ๆ มันคือโอกาสที่จะถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ กันแน่ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าเราควรต้องการ ครั้งสุดท้ายที่คุณถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ใจฉันปรารถนาจริง ๆ ในชีวิต เมื่อไหร่กัน ยอมรับความรู้สึกไม่แน่นอนซะ เข้าใจว่ามันไม่เป็นไรเลย ที่จะยังไม่รู้ทุกอย่าง ชีวิตมันไม่ใช่เส้นตรง มันคือถนนที่คดเคี้ยว เต็มไปด้วยทางเบี่ยง จุดพัก และการผจญภัยที่ไม่คาดฝัน แทนที่จะรู้สึกว่าเรากำลังล้มเหลว ลองเปลี่ยนมุมมองดูไหม ลองคิดว่าการหลงทางเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เป็นบทหนึ่งของการค้นพบตัวเอง บางทีคุณอาจรู้สึกท่วมท้นไปด้วยตัวเลือก หรืออาจกำลังต่อสู้กับน้ำหนักที่แสนเหนื่อยล้าของความคาดหวังทางสังคม คุณเริ่มสงสัยในความต้องการของตัวเอง นี่มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือว่าถูกแรงกดดันจากภายนอกหล่อหลอมกันแน่ จำไว้ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะตั้งคำถามกับเส้นทางของตัวเอง ยิ่งเราเชื่อมต่อกับคุณค่าหลักของเราท่ามกลางความวุ่นวายได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้ดีขึ้นเท่านั้น เส้นทางของคุณไม่ใช่เส้นตรง มันคือถนนที่สวยงามและคดเคี้ยว สำหรับหลายๆ คน ช่วงเวลานี้ยังผูกติดอยู่กับความกลัวความล้มเหลวอีกด้วย แต่ถ้าผมบอกว่าความล้มเหลวเป็นแค่ก้าวแรกสู่ความสำเร็จ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการล่ะ ลองคิดดูสิ ทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ สอนให้เรารู้จักความยืดหยุ่น และช่วยให้เรานิยามความหมายของความสำเร็จที่แท้จริงในแบบของเรา ความสวยงามของช่วงเวลานี้คือ มันเรียกร้องให้เราโอนอ่อนไปตามความไม่แน่นอน มันกระตุ้นให้เราทดลองทำสิ่งใหม่ ๆ และค้นพบแง่มุมของตัวเองที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน ลองทำในสิ่งที่อยากลองมานานไหม เข้าร่วมกลุ่มสังคม หรือสมัครงานที่รู้สึกว่าเกินเอื้อมไปหน่อย ปล่อยให้ตัวเองทำผิดพลาด แล้วเรียนรู้จากมัน ท้ายที่สุดแล้วมันคือความก้าวหน้า เหนือความสมบูรณ์แบบ เมื่อเรารู้ว่ามันไม่เป็นไรที่จะเดินหลงทาง เราก็ให้โอกาสตัวเองได้เติบโต ดังนั้นใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญโอบรับสิ่งที่คุณเป็น รู้สึกถึงความไม่แน่นอน และยอมรับความเข้มแข็งที่ต้องใช้ในการเผชิญหน้ากับมันจำไว้ว่า การรู้สึกหลงทางไม่ได้หมายความว่าคุณติดอยู่กับที่ในชีวิต มันหมายความว่าคุณกำลังอยู่บนขอบของสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นแทนที่จะจมอยู่กับความสับสน ใช้มันเป็นสปริงบอร์ดสำหรับการสำรวจและการเติบโต ถ้าคุณรู้สึกร่วมไปกับข้อความนี้ ผมอยากให้คุณหายใจลึกๆ แล้วแบ่งปันเรื่องราวของคุณกับใครสักคนที่อาจกำลังรู้สึกเหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่กับการพูดคุยที่จะช่วยให้คุณค้นพบความกระจ่าง ท่ามกลางความไม่แน่นอน ขอให้โชคดีกับการเดินทางข้างหน้า ถึงแม้ว่าเส้นทางจะดูมีหมอกลงจัดไปบ้างก็ตาม วลีเด็ด การหลงทางไม่ใช่จุดจบ มันคือสัญญาณของการเติบโต ชีวิตมันไม่ใช่เส้นตรง มันคือถนนที่คดเคี้ยว ความล้มเหลวเป็นแค่ก้าวแรกสู่ความสำเร็จ